สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่เอฟซี กินไหมเนี่ย เลย ดีจ้า หญิงดำบ่ลงมากินข้าวนำหมู่เด้อ สลิดไม่ไปกินข้าวเหรอลูก โอ้ หนูอิ่มเหรอ กินทั้งวันนะแม่ อยู่กับแม่ได้กินทั้งวันแหละ อยู่กับแม่ก็ <laughs> พ่อบ่นใหญ่เลย <laughs> พ่อบ่นใหญ่ จ๊ะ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  จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไปไปไป เออ กินจนท้องไข่ออกป่องมึงดูพี่น้อง มาหาแม่มา กินจนท้องไข่อ่องป่อง คนน่ะ มากินให้หมด มากินเร็วๆ มากินเยอะๆ เลย ตาล อิ่มแล้วเหรอลูก ฮะ ตาล ตาล อิ่มแล้วจ้ะ ให้กินบ่ขาด เบิ่งดูพี่น้องว่าหลายบ่ พี่น้องว่าหลายบ่จ้ะ พุ่นน่ะ หลายอยู่เด้เนาะ <laughs> เบิ่งเพิ่นกินเนาะ พุ่นน่ะ นุ่มนำ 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 พุ้นน่ะ พากันกินพุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ น้ำฝนกินจนอิ่มจนหันหลังให้แล้วพี่น้อง เอ้ย เก็บ กินแล้วก็พากันไปเข้าห้องน้ำ บอดฮ้องออก บ่มาเปิดให้ พี่น้องเบิ่ง เขากินเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เพิ่นก็สิว่าอาหารคือแซ่บแท้น้อ เพิ่นก็สิว่าเด้เนาะ พุ้นน่ะ ก็สิคนคือคนนั่นแหละ คันอาหารถืกปากเพิ่นก็กิน คนนี่คันอาหารบ่ถืกปากเพิ่นก็หันหลังให้เด้ วืดเด้ คนนี่แฮ่งยากกว่าแมวกว่าหมาอีกเด้ บอก แนวกินบ่แซ่บก็บ่เอาเลยเด้คน แมวหมานี่ คาไว้แต่เขายังกลับมากินได้ คนบ่เอาเลยเด้ คนบ่แซ่บนี่ จ่มหน้าจ่มหลัง แมวนี่บ่แซ่บเขาก็กินได้ แม่นบ่ลูก <laughs> อันนั้น เอ้ย เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง เอ้า แมวตัวนี้เป็นหยังตีกันติ คือตาก็ยังเจ็บแบบนั้น ลายแดงนี่บ่ให้เข้าใกล้จักตัวเด้พี่น้อง จับยาก มันเป็นนำลายมันเด้อ เขาว่าลายสลิดนี่ดุกว่าหมู่หรือว่าจั่งใดแล้วก็บ่รู้นะ ได้ยินเขาว่าลายสลิดดุ พากันไปเข้าห้องน้ำ กินอิ่มแล้วก็เข้าไปห้องน้ำไป โอ้ย มื้ออื่นแม่ก็สิได้ไปหาหมอแต่เช้าแหละ เดือนนี้หมอนัดสี่เที่ยพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย วันที่ 11 วันที่ 20 วันที่ 25 วันที่ 26 เดือนนี้ก็ได้ไปดุแท้ โอ้ย กลุ้มใจแท้เนาะ ไปตั้งสี่มื้อพี่น้องเอ้ย เจาะเลือดจนแขนพุนบัดละข้อย จ้า เป็นอิหยังกระดัดกระดอก็บ่รู้ บ่ไปก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เราต้องไปฉีดวัคซีนนั่นวัคซีนนี่เลย มันครบแล้วเด้เนี่ย ไข้หวัดใหญ่ ไปเที่ยวนี้ก็ต้องไปฉีดไข้หวัดใหญ่ ฉีดบาดทะยักอีก ฉีดประจำปีนะจ๊ะ ไข้หวัดใหญ่ปีนี้บ่ทันได้ฉีดอยู่ เราต้องมาฉีดไข้หวัดใหญ่ ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาเราฉีดไข้หวัดใหญ่กับบาดทะยักเนาะ ปีนี้บ่ทันได้ฉีด เดี๋ยวต้องไปฉีดมื้ออื่นนี่ละมั้งจ้ะ อ่ะ กินแล้วก็มานั่งนี่ อ่ะ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ กินแล้วก็มานั่งเนี่ยพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้ พุ้นน่ะ เขามีความสุขของเขาเด้ แต่แม่ๆ ยอมรับว่าแต่แม่ๆ ส่งอาหารมาให้แล้ว ลูกเต้าเนี่ยเห็นบ่ เอ้ย อ้วนท้วนสมบูรณ์ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ บ่มีหยังสิตอบแทนดอกพี่น้องเอ้ย เว้า มีแต่อวยพรให้พ่อให้แม่เนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ ร่ำๆ รวยๆ อีกอะ สุดยอดเลยพุ่น มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปสั้นปานใด พุ่นน่ะ ทึกอยู่พุ่นน่ะ คนซึกอยู่ข้างนอก ไปละ คนซึก เอาเข้าบ้านเลย อย่าไปเอาเข้าบ้านละ นำเข้าบ้านละ บัดนี้เขาเฮ็ดหมันแล้ว บ่กล้าปล่อยเขาไว้ข้างนอก ย้านเขากัดเอาค่ะ บ่สู้ เขาสู้ว่า เขาบ่คือแต่ก่อนเฮ็ดหมันเด้พี่น้อง แต่ก่อนเฮ็ดหมันเนี่ยเขาสู้ใจขาดเลยเด้ พอแต่เฮ็ดหมันแล้วตัวผู้มันก็บ่ค่อยสู้คน เอ้ย พุ้นน่ะ กินแล้วอิ่ม เอาไว้นี่ล่ะ ให้เขากินจนอิ่มพุ้นล่ะ ให้เขากินเบิดเกลี้ยงพุ้นล่ะ อีกจักหน่อยก็ทยอยกันมากินอีกรอบสอง อันนี้ขอปิดคลิปกันเด้อจ้ะพี่น้องนะ ขอลงคลิปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์และกดติดตามหน่อยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนติดตามก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้ะ เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ขอให้ร่ำให้รวยเด้อจ้า สวัสดีจ้า